กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยเอก XZeet นะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับรายการเอซ่า วันไหนก็ลงนะ <laughs> คือช่วงนี้เอซ่านี่แบบไม่ได้ลงเป็นสัปดาห์เลยนะคือจริงๆจะลงเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมเอซ่าประจำสัปดาห์นั่นเองโอเคแต่อันนี้เป็นเอซ่าแซมในประจำสัปดาห์นั้นๆ ยีก็มีอ่ะวะมีช่องเราอ่ะยังไงก็ได้นะครับผม อยู่กับใครครับเนี่ย อ๋ออยู่กับผัวเฉยเลยจบแล้ว ดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจพี่ครับ
อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
แม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ครับผม อ่ะ ผมมีเพลงมาร้องให้พี่ฟัง
อ่ะ
ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเล่ควาย และขี่รถไถนา และไอ้ขอสัญญาว่าจะไม่เพียงแต่น้องแน่จะเจ้านั้นแห กัน อ้าวยุ่งแล้ว นี่ผมจะโดนผัวพี่กระทืบไหมครับเนี่ย จะโดนผัวพี่กระทืบไหมครับเนี่ย ฮะ
ไม่มีกินอื่นแล้วเหรอ
คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพลายความโสดจะวอดวายเธอเจอน้ำมันพลายของฉัน เมื่อเธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบนี้ ออมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีแต่ฉันแค่คนเดียว พี่หัวเราะกับใครอยู่เนี่ยฮะ
ฮะ
พี่หัวเราะกับใครอยู่
ทำไม
พี่อยู่กับใครพี่อยู่กับใครเอาอย่างนี้ดีกว่า
หลายคน
ไหนมาดูสิคนไหนบ้าง โหหลายคนจริงด้วย พี่ครับคนนี้มีแฟนยังครับคนเมื่อกี้มีแฟนยังครับ คนนี้ใช่ไหมครับแฟนคนเมื่อกี้ แย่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  แย่มากแย่มาก วานไกตื้น จัดไปพี่ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกิดตื่นน้ำตา จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ พอเธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป รักก็คือรักหลงก็คือหลง จากเท้าชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล แย่แย่ เศร้าเลยอะเศร้าเลย
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับทำอะไรครับ
หาสาวดิพี่จังหวะนี้
เปล่าครับ ยังเหมือนกันเมื่อกี้เพิ่งโดนเขาด่ามา
<laughs> โดนอะไรพี่โดนด่าว่า
เขาบอกว่าพระไม่อยู่ส่วนพระ
<laughs> ไอ้สุดปะ
น่าจะคิดอย่างเงี้ยเนี่ย
ฮะ
ไอ้พวกนี้มันชอบบูลลี่เหรอเนี่ย
แย่แล้วพี่
ไม่เลย
แม่
ไม่ใช่นะจบแล้ว
เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คลาได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจเธอให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร You my number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรัก เธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำเลย Never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน ให้บอกว่ารักเธอจักรยานเอาไม่ใช่ละ จักรยานจักรยานเฉย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย น่ารักมากเลยอะ เห็นแค่แววตาก็รู้ว่าเธอนั้นน่ารัก มาอีกแล้ว คารมคมคลาย
เชียงใหม่เชียงใหม่ปะเนี่ย
เฮ้ยฮู้ได้ไดเนี่ยเปิ่นอยู่เจียงใหม่น่ะตัวอยู่เจียง
ไม่เหมือนคนรู้จักเลย
ตัวอยู่ไหน อะอย่างนะ อะไรรู้ได้ไงเหรอ
ที่ถามตอนนี้
โมเองอยู่เชียงราย ทำไม
เหมือนคนรู้จักเลยว่ะหน้าคุ้น
มั่วละมั่วละอยู่เชียงรายจะรู้จักได้ไงนี่อยู่ไหน ไหนเอาหน้ามาดูดิ
ๆไม่ เฮ้ย คุ้นๆจริงๆนะ
อ่ะเอาหน้ามาดูก่อนเดี๋ยวเผื่อจะคุ้นบ้าง
ไม่เคยเห็นเราหรอก
เฮ้ยทำไมคุ้นๆวะ
แต่หน้าคุ้นนะ
เฮ้ยทำไมพี่คุ้นๆวะ ไม่คุ้นนะไม่คุ้น
ทำไมคุ้นๆวะใครวะ
<laughs> ใครหรอ ไป มันจะคุ้นได้ไงไปคุ้นมาจากไหนนี่คืองงแล้วนะ
โอนอะไร
ฮะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
มันจะคุ้นได้ไงหรอไปคุ้นมาจากไหน
ไม่รู้สิ เหมือนเคยเห็นหน้า
เหมือนเคยเห็นหน้า เหมือนเคยเห็นหน้า เหมือนเคยเห็นหน้าจริงอ่ะเนี่ยโอ้โหเชื่อได้ไหมเนี่ย โม้หรือเปล่าเนี่ยปั่นผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ชื่ออะไรชื่อเอกปะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ไหน
เฮ้ยนี่ไปสืบประวัติผมมาเหรอครับเนี่ยรู้ได้ไงอะ
เฮ้ย เราเคยคุยกันไหม น่าจะเคยนะ คือแบบเล่นปัดปัดเนี้ย เคยเจอกัน
ใช่ วิใช่เหรอวะ เคยตอนไหนอ่ะผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ พี่ชื่ออะไรเหรอพี่ชื่ออะไร
ชื่อเบล
ชื่อเบล พี่จำผมได้ไงอ่ะ
เออ
จำผมมาได้ไงเนี่ยมันนานแล้วหรือเปล่าที่เราเคยคุยกัน
ไม่แค่ น่าจะนะ
เอาแต่พี่ยังจำผมได้อยู่เหรอ
ไม่คือแบบมันคุ้นๆไง
อ้าว ใคร
เคยเห็นที่ไหนวะ
เคยเห็นที่ไหนวะ ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหนขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้ายแม้ต้องเจออะไรที่มันเลยหลายโปรดฟังไว้ เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไป ไหน ปาฏิหาริย์บันดาลหลอกสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายยังไงเธอยังรักและพร้อมเข้าใจ ที่ฉันเป็น โอ
คุ้นจริงๆนะ
้
<laughs> ยังไม่จบนะเนี่ย
แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไร
เคยปั่นมาเจอ
ปัดมาเจอ เคยปัดมาเจอก็เคยปัดมาเจอ
แต่นานแล้วแหละ
ขอเฟซได้ปะขอเฟซได้ปะ
ใครวะ
เอา เผื่อไปส่องดูไงนี่ไงเดี๋ยวเผื่อไปส่องดูเผื่อว่าเอ้ยคนนี้นี่เองอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
เอาทำไมอ่ะโอ้เสียใจอ่ะ ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาลของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ งดงามไปหมด เสียดายเลยไม่ได้เฟซ แย่แย่ ไม่เป็นไร
น่าเสียดาย
ได้ปัดมาเจอพี่ก็คุ้มละ
หรอ
คุ้มค่าเน็ตแล้วอะ
จริงเหรอ
โอเคงั้นไปละไปละ
โอเค
กลัวเธอรำคาญเวลาที่ฉันนั้นจะโทรหา รบกวนเอ้ยชื่ออะไรเหรอ พี่ชื่ออะไรครับพี่ เอ้า ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และไอพี่ลองทำท่ารัชโยดิพี่ ส่งรัชโยมากเลย
ขอให้โอกาสสักครั้งได้ไหมอย่าเพิ่งโปรดจงให้อภัย
เยส สุดยอด
แค่มันทำให้คุณยิ้มได้
เดี๋ยว
ก็ไปเลย baby
คนละคนละโอ้ย กอดหลังให้เธอไม่ไป ขอร้องเธอได้ไหมสิ่งที่ฉันนั้นทำลงไป ให้อภัยได้ไหมอยากจะรู้ว่าฉันยังมีสิทธิ์คิดถึงเธอได้ไหมได้ปะพี่
ได้ครับได้
ได้
เสียง
แต่เขาไม่คิดถึงเราอะดิ
แต่
คงเป็นพรหมลิขิตแล้วแหละที่ทำให้เรากลับมาเจอกันอีกครั้ง จะปัดเลย มันพรหมลิขิตเรามันแรง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป เสียงสูงก็จะตายก่อน วิ มีคนไลค์2016คนละ อีก4คน2010
เหงาไหมถามจริง
เหงาดิถ้าไม่เหงาไม่เล่นแอปนี้หรอกจริงๆ ใช่ไหม ผมรู้พี่ก็เหงาพี่เลยไปเล่นแอปเนี้ยใช่ปะ เออ
ฮะ
อย่าเถียง ใช่ไหม
อะไรนะ
ผมรู้พี่ก็เหงาพี่เลยมาเล่นแอปเนี้ย ไหนเอาดูหน้าหน่อยโอ้โหเห็นอะไรเนี่ยเพดานเหรอ ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยฉันผมไม่ได้วางคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยเพราะเขาทำให้คุณ happy ผมยินดีตอนที่คุณกำลังจะไป ไม่หันมาว่าตอนที่คุณกำลังจะไป ไม่หันมองหัวใจตรงนี้ไม่เหลือเยื่อใย Say goodbye เพราะเธอชอบทิ้งความหลังเอาไว้ ไล่เอาไว้ ชีบอกชีเลยมันนี่ที่ก็เลยต้อง say goodbye ร้องอย่างมั่ว
ของขวัญเยอะจังวะ
ใครเหรอ
พี่แหละ
พี่อ่ะได้เยอะ
พี่
นี่เรียกผมพี่เลยเหรอ
พี่อ่ะ
นี่เรียกผมพี่เลยเหรอ
พี่อายุ หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งอายุเท่าไหร่อ่ะ
12
ถามจริง
หยอกหยอก17 17
ฮะอายุเท่าน้องพี่เหรอ เป็นพี่ก็ได้อะโอเคพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไปสิวันพรุ่งนี้
ไม่นอนนะดึกกันนะ
ดึกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อพี่ผมทำได้ ขึ้นมาจากฝันดีๆในตอนตีสี่ ทั้งที่ไม่ได้คิด เรื่องอะไร บอกกับตัวเองเวลานี้ พยายามจะหลับตา แต่ก็ทำไม่ได้สักทีไม่รู้ทำไม ยังทำได้เพียงแค่สงสัย